ครับวันนี้ลองดู SPACE WAGON นะฮะ SPACE WAGON คันนี้ รถเดิม มาอาการก็คือเครื่องเดินเบารอบต่ำมาก สั่น ไม่ค่อยเรียบนะครับ แล้วก็เปิดแอร์แล้วเขย่าเข้าเกียร์แล้วดึงอะไรโอ้เป็นหลายอย่างเลยนะครับก็คือมันสาเหตุ แล้วก็มีอย่างหนึ่งก็คือขับแก๊สแต่น้ำมันลดด้วย ปรากฏว่าถอดหัวฉีดมาดูหัวฉีดตัน รั่วทั้งตันทั้งรั่วเลยนะบางสูบตันบางสูบรั่วนะครับอันไม่อยู่นะครับคือเรา test รั่วเนี่ยอัดแรงดันแต่ไม่ยกหัวฉีดนะไหลออกเลยนะครับแล้วมีตันด้วยนะครับ สกปรกแล้วก็ EGR นะครับ ทำงานแบบ ไม่ปกติเพราะว่าขั้วสายไฟเป็นขี้เกลือนะครับ แล้วก็มีการติดขัดนิดหน่อยนะครับEGR มีการติดขัดก็ทำการล้างไปนะครับ ตัว ไม่ได้ล้างปีกผีเสื้อนะปีกผีเสื้อไม่ได้ไปยุ่งเลยนะฮะ แต่รอบกลับมาดีเลย900 800 1000นะฮะประมาณนี้ เดินนิ่งนะครับแรงม้าก่อนจูน 99 หลังจูน แก๊สนะฮะอันนี้แก๊สนะ เราไม่ได้เน้นน้ำมันเลยนะเพราะรถพวกนี้มันใช้แก๊สอยู่แล้วนะฮะ หลังจากจูนแล้วนะครับเราจูนตารางเพื่อไปโน้มไปหาแก๊สให้แก๊สมันวิ่งดีด้วยนะฮะ ขึ้นมา117ตัว นะครับเท่ากับแรงม้าบวกเพิ่ม18แรงนะฮะอันนี้คือแก๊สนะไม่ใช่น้ำมันนะฮะ ถ้าน้ำมันไปได้กว่านั้นอีกนะครับ แล้วก็ประหยัดด้วยต้องบอกเลยว่าคันนี้ประหยัดแน่นอนกว่าเก่าแน่นอนนะครับ 100% นะครับยังไงก็ประหยัดนะครับเพราะว่าดู จากหลายๆอย่างนะครับก็รู้เลยว่า วิ่งประหยัดแน่นอนประหยัดแก๊สเลยแหละรอบนี้ เดินนิ่มด้วยนะครับ คือ ทำนี่ก็คือ ได้หมดเลยนะครับได้หมดเลยวิ่งคันเร่งเบาเท้านะครับ กดมาแบบเบานะครับอันนี้เหยียบไหลๆเบามากนะครับ นี่ค่อยๆเหยียบ นะครับเกียร์เกอร์มา smooth นะครับ เบาเลยนะ101นี่แบบโอ้ไปไหลแก๊สนี่แบบออกแบบบางๆเลยนะครับ คือ ผมปกติจูนเนี่ยจะเน้นแก๊สนะเพราะรถพวกนี้ผมรู้ว่ายังไงอ่ะมันสู้แก๊สไม่ได้น้ำมันนะเพราะว่า ด้วยปริมาณเชื้อเพลิงที่มันแพงกว่านะฮะต่อลิตรนะครับแต่ถ้าเอาลิตรเท่ากันอีกแก๊สมันก็สู้น้ำมันไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้แก๊สยังไงมันก็ถูกกว่านะครับเพราะนั้นผมจึงเน้นแก๊ส อันนี้เน้นเลยมาไปทางแก๊สเลยเน้น torque เน้นอะไรเน้นแก๊สหมดเลยไม่ได้แทบไม่ได้สับดูน้ำมันเลยนะฮะแต่น้ำมันก็กดทีหนึ่งแวดเมื่อกี้ก็คือมันก็แรงกว่าอยู่แล้วแหละเราก็รู้อยู่แล้วแต่ว่าเราเน้นแก๊สนะครับ คือเน้นใช้งานเลยนะครับ เน้นใช้งานใช้แก๊สนะครับ โอเคเลยตอนนี้รอบเดินมงเดินเบานะครับ วิ่งดีด้วยประหยัดแก๊สด้วยนะครับ ก็ อันนี้การปรับกล่องนะครับเราปรับแบบว่าไม่ได้ปรับแบบ ทั่วไปนะ ไม่ใช่ว่า เร่งอยู่กับที่แล้วก็ปรับเอาแล้วก็เอ้ยได้แล้วอันนี้ไม่ใช่นะฮะคือการปรับจูนมันต้องดู AF meter นะครับ ดูส่วนผสมที่ว่า มัน mix ออกมาแล้วมันออกมาเท่าไหร่นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็เขียนไปที่ตัวโปรแกรมเครื่องนะครับ เพื่อจะไปเปลี่ยนค่ามันนะครับ มันถึงจะทำงานได้ นะครับมันไม่ใช่ว่า เราแค่ถอดน็อตหรืออะไรมันจะใช้งานไม่ได้นะคือการเขียนโปรแกรมคือดูดออกมาแล้วเขียนแล้วใส่เข้าไปนะครับแล้วใส่เข้าไปนะครับ อันนั้นคือมันเป็นเรื่องของโปรแกรมเลยนะฮะคราวนี้ mechanic ก็คือการล้างหัวฉีดนะฮะมีทาง mechanic ก็คือถอดหัวฉีดมาล้างนี่เป็นเรื่อง mechanic นะฮะแต่ส่วนอิเล็กทรอนิกส์ก็คือโปรแกรมตัวเนี้ยเราก็เขียนมันใหม่นะฮะ เขียนใหม่ถามว่าไอ้บางคน พี่โรงงานเขียนมาไม่ดีหรือไงมันไม่ดีมันดีนะฮะแต่ คือมันมีข้อ บังคับอย่างเรื่อง มลพิษอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่า กฎเกณฑ์เรื่องความ ทนทานอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องเขียนมาแบบ เผื่อเยอะเลยอะไรเงี้ยอย่างน้ำมันก็เผื่อกันมาซะหนานะฮะ หนาแบบโอ้โหหนามากนะครับ ก็คือเราก็เลยปรับแต่งแล้วการปรับแต่งเนี่ยมันก็ต้องใช้ประสบการณ์ว่า มันไปได้จริงหรือเปล่าหรือว่ามันเกินขอบเขตนะฮะถ้าไปไม่ได้จริงก็คือเราก็ปรับไม่ได้นะครับ ถ้ามันไปได้จริงปรับแล้วประหยัดแล้วมันไม่มีผลกระทบมันก็ควรจะปรับนะฮะอย่างเงี้ย ดีกว่าเดิมด้วย นะครับปรับแล้วมันไม่ใช่ว่า มีข้อเสียนะคือดีกว่าเดิมทุกอย่างเลยนะครับดีกว่าเดิมทุกอย่าง แม้กระทั่งการกินน้ำมันก็ประหยัดกว่าเดิมด้วยนะครับแก๊สประหยัดกว่าเดิมด้วยเนี่ยลองดูได้เลยนะครับ วันก่อนผมปรับ รถสไลด์นะฮะเจ้าของรถโทรมาก็บอกว่าเอ้ยพี่มันโอเคเลยปะมัน วิ่งไปขึ้นเขาปกติขึ้นเนินตรงนั้นอะไม่ไหวนะครับเขา อะไรนะผมลืมอะไรนะ อะไรสามยอดเลยผมก็ลืมนะเขาบอกแต่คราวนี้ พอลา จูนใหม่ๆแล้วเนี่ยรถสไลด์นะฮะ เขาบอกโอ้โหตรงนั้นกดปื๊ดขึ้นไปเลยนะฮะแล้วก็ประหยัดน้ำมัน เยอะมากนะครับเขาบอกว่าประหยัดกว่าตอนที่ว่ามันอืดๆนะครับ แน่นอน ตอนที่มันอืดมันต้องกินน้ำมันเพราะว่าอะไรเพราะว่า รถมันไม่มีเดินทางนะครับรถมันเหยียบมีแต่เสียงเครื่องแต่รถมันไม่เดินไปข้างหน้านะครับมันเหมือนมันกินไปเรื่อยๆแต่มันก็ไม่เดินทางไปไหนนะฮะมันก็กินอยู่กับที่มันเหมือนเราเร่งเครื่องอยู่ตัวเปล่านะแต่ถ้ารถเร่งแล้วไปเลยแล้วมันเดินทางไปถึงจุดหมายได้แล้วเราดับเครื่องไวที่สุดอันนั้นนะก็คือประหยัดน้ำมันคิดง่ายๆนะฮะ เดินทางถึงเร็ว แต่เหยียบคันเร่งน้อยการจ่ายน้ำมันน้อยแต่ถึงจุดหมายเร็วกว่ายังไงก็ต้องประหยัดน้ำมันนะครับหลักการง่ายๆนะครับแต่ถ้า ใช้เวลานานกว่าเมื่อไหร่ยังไงก็ต้องกินน้ำมันอ่ะลองคิดดูว่ารถวิ่ง1ชั่วโมงกับ2ชั่วโมงอ่ะ มันไม่มีทางหรอก ที่รถวิ่ง2ชั่วโมงจะประหยัดกว่าได้นอกจากรถคันนั้นดับเครื่อง แล้วลากไปนะฮะถ้าวิ่งติดเครื่องพร้อมกันนะครับ นอกจากถ้าว่า มันปรับแต่งแบบว่าเหนือขอบเขตเลยนะครับแต่ถ้ารถเป็นรถปกติเนี่ย ไม่มีทางนะครับรถยังไงวิ่งใช้เวลาน้อยกว่านะครับแล้ว การฉีดน้อยกว่ายังไงก็ประหยัดเพราะมันถึงทางที่เราจะไปเนี่ยถึงเร็วกว่านะฮะ หลักการง่ายๆเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย แก๊สจ่ายน้อยลงกว่าเดิม แต่เหยียบแล้ว ได้ความเร็วเท่ากันเนี่ย ยังไงก็ต้องดีกว่าถูกไหมฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ การ ปรับแต่งนะครับอันนี้ก็เป็น SPACE WAGON ทางร้านเราทำไปเยอะมาก SPACE WAGON นะฮะโอ้หลายคันนะครับก็มารีวิวบ้างไม่ได้รีวิวบ้างนะฮะก็แล้วแต่บางทีเจ้าของรถเข้ามาโอ้โหรถพวกนี้บางทีมันรื้อหัวฉีดมันก็ตั้งแต่เช้าเลยนะ ตั้งแต่เช้าเลยนะฮะบางทีก็ O-ring อะไรแตกหักเนี้ยมันก็ต้องหาใส่ให้มันครบนะครับแล้วก็ต้องตรวจเช็คดีต้องลองต้องอะไรนะฮะ ถึงจะปล่อยรถออกไปได้นะครับมันไม่ใช่ว่าทำแล้วก็ ไปเสร็จแล้วก็ ส่งงานอะไรไม่ได้ไม่ง่ายขนาดนั้นนะฮะ อันนี้ก็วิ่ง เราลองกันมาจากร้านนะฮะ ผมเหยียบเนี่ยคือคันเร่งแบบ เบาเลยนะแรงม้าขึ้นมา20แรงนี่ถือว่าเยอะนะเบนซินนะเยอะเลยนะ เยอะ แล้วแรงแบบไม่ใช่ว่าเอ้ยบางคนคิดว่า20ม้าเนี่ยต้องใส่น้ำมันเพิ่มไหมถึงมันจะม้าขึ้นไม่ใช่ ไม่ใช่เลยนะครับไม่ได้ใส่น้ำมันเพิ่มเลยนะครับลดน้ำมันด้วยซ้ำนะครับแต่แรงม้าขึ้นนะครับ เพราะว่าการปรับแต่งไม่จำเป็นต้องหยอดน้ำมันให้มันเยอะแล้วแรงม้าจะขึ้นนะครับ อาจจะไปปรับอย่างอื่นปรับไฟปรับไมเวกนะปรับ VTEC อะไรประมาณนี้นะฮะมันก็แล้วแต่ สูตรแล้วก็ ทิศทางนะของคนจูนแต่ละคนนะครับ นี่นะครับเสียงเครื่องผมเหยียบเบาๆเนี่ยส่ง พร้อมแซงเลยนะฮะเหยียบเบาๆนะครับเสียงเครื่องมันคำรามนะฮะ คือเสียงเครื่องที่มันมีกำลังเนี่ยมันจะดังออกกองนะ แล้วมันจะคำรามเพราะว่ามันเหมือนว่า มัน คือ มันส่งออกกำลัง ส่งกำลังออกมาเต็มที่เลยแต่ถ้าว่าเสียงเครื่องมันแบบว่า อู้อู้อ่ะนั่นแหละกินน้ำมันนะครับเสียงอู้อู้นะครับผมบอกให้เลยกินน้ำมันแน่นอนรถนะครับถ้าเสียงแบบว่าแวดแวดเงี้ยไม่กินหรอกนะครับ คือกำลังเนี่ยการเผาไหม้นะครับ ถ้าดูบน dyno นะฮะถ้าใครฟังเสียงบน dyno เป็นนะฮะฟังเสียงบ่อยๆนะครับ ตอนก่อนจูนเนี่ยกดมันนะอ๋อ แต่พอหลังจูนมันจะแวดไอตอนที่มันแวดเร็วเนี่ยคือมันได้ speed นะเพราะ dyno เนี่ยมันจับจาก speed ถ้ารถที่แรงม้าเยอะคือรถที่ทำ speed ได้ในเวลาสั้นๆคิดง่ายๆนะครับรถที่แรงม้าเยอะในเวลาเท่ากัน3วิ คันหนึ่งทำ speed ได้40คันหนึ่งทำได้60ไอ้คัน60แรงม้าเยอะนะครับ แต่แรงบิดจับจากรอบนะครับ แรงบิดจับจากรอบนะครับ รถที่ รอบเดินเร็วในเกียร์ที่เกียร์หนักเนี่ยนะครับ นั่นแหละแรงบิดจะเยอะนะครับ แรงม้าแรงบิดก็จะสัมพันธ์กันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องดีทั้งสองอย่างนะครับ อันนี้เหยียบเบาเท้าเลย เครื่องมันคำรามเว้ย โอ้ยป๊าดเลยนะครับ ไม่อยากจะแซงนะครับ ลั่นเลยอะ ลั่นแล้ววิ่งด้วยนะครับคือลั่นอย่างเงี้ยมันออกผมว่าในคลิปนะได้ยินแน่นอนนะครับเสียงลั่นอย่างเงี้ยคือปกติเลยนะครับคือปกติเลยเครื่องมันดังนะครับคือมันคำรามออกมานะฮะเพราะว่าเครื่องอ่ะมันได้กำลังของมันนะครับ แต่เสียงอย่างเงี้ยรถไม่กินน้ำมันนะครับจำไว้เลยนะครับแต่ถ้าอื้อๆนะฮะเรียบร้อยนะครับอย่างนั้นกินแน่นอนเนี่ยนะ อันนี้ประหยัดแก๊สแน่นอนนะครับ คือการ ที่เรารีวิวเนี่ย มันต้องมีจุดที่พิสูจน์ได้ด้วยนะครับ เราพิสูจน์ได้เพราะว่า เราดูจากเชื้อเพลิงที่ลงไปส่วนผสมนะการปรับค่าลดลงมากขึ้นเนี่ยเราจะรู้เลยว่า มันได้หรือไม่ได้นะครับมันไม่ว่ารีวิวกันตรงๆว่าเฮ้ยดีนะหรืออะไรไม่ใช่นะฮะมันต้องมีข้อมูลด้วยนะครับเราก็ต้องเป็นด้วยนะ นี่นะครับกลับรถนิ่มๆเลยนะครับรอบมันลงมันเบาโอเคนะ นี่ขับช้าก็ดีขับเร็วก็ได้นะฮะ นี่ใช้แก๊สนะวิ่งอย่างนี้ใช้แก๊สนะครับไม่ได้ใช้น้ำมันนี่ <laughs> อยู่นี่เลย3 เม็ดนะฮะ ใช้แก๊สนะครับ ผมเน้นแก๊สเลยนะฮะยังไงรถที่ว่า ใครใช้ SPACE WAGON นะฮะจะมาจูนได้แบบนี้นะครับแต่ ต้องบอกว่ารถพวกนี้รถที่ใช้แก๊สเนี่ยต้องเข้าใจนะ ว่าบางทีอุปกรณ์ ท่อ จับนิดหน่อยมันแตกมันหักก็ต้องแบบต้องเข้าใจกับรถด้วยนะฮะว่า มันกรอบนะฮะเพราะห้องเครื่องมันอบนะฮะมันร้อนนะฮะ คราวนี้ เวลาเนี่ยก็ต้องเผื่อเวลาไว้นิดนึงบางทีท่อมันแตกมันร้าวอะไรเงี้ยเราถ้าเห็นมันไม่สมควรเราก็ต้องเปลี่ยนนะฮะเพื่อที่จะ ให้มันสมบูรณ์แล้วก็ปลอดภัยนะครับคือไม่ใช่ว่าปล่อยผ่านไปนะครับให้แค่งานเราจบนะฮะ ไม่ได้นะครับมันก็ต้องเช็คนะครับอย่างท่ออะไรที่เราเห็นนะที่เกี่ยวกับตรงที่ว่ารื้อตรงนั้นนะครับ เราก็ต้องดูให้หมดนะครับ นิ่มเลย โอ้เหยียบเบาเลยอะ บอกให้เลยว่าคนละคัน นี่รถเหยียบเงี้ยมันจะกินน้ำมันยังไงฮะเหยียบนิดนึงมันไปเลยอะนะครับใช้น้ำมันนิดเดียวแล้วรถมันไปปิวเลยนะฮะ นี่โอ้มันขี้เกียจจะแซงนะครับไหลยาวๆเลยนะครับ ถึงแล้วนะครับต้องเบรกแล้ว โหไหลดีมากไหลเหยียบไหลลื่นรถถ้าจูนดีๆนะครับมันจะไหลนะ มันจะไหลปลายมันจะไหลแล้วแตะนิดเดียวแล้วรถ คือรถมันลอยๆเราแตะปุ๊บขึ้นแตะปุ๊บขึ้นอย่างเงี้ยแต่ถ้ารถที่ว่ายกคันเร่งแล้วหัวตกนะฮะแล้วต้องเหยียบคันเร่งลึกๆกินน้ำมันแน่นอนนะครับแบบนั้นอ่ะเพราะว่า มันพยายามความเร็วมันพยายามจะตกลงนะครับ รถที่ประหยัดน้ำมันจะต้องแตะคันเร่งนิดนึงแล้วรถไปเลยนะฮะแต่ช่วงตรงนั้นจะต้องไม่ฉีดน้ำมันเยอะนะครับ อันนี้คือประหยัดแน่นอนครับ วันนี้ก็ Space Wagon ก็น่าจะ จบรีวิวตรงนี้นะฮะ ผมว่าผ่าน นะครับ อันนี้ผ่านแน่นอนนะครับ 100% คนละคันกับที่มาแน่นอนนะครับทั้งรอบเดินเบานิ่มนะครับทั้งการวิ่ง ประหยัดแก๊สนะครับ เห็นผลแน่นอนนะครับงานนี้ ก็ใครจะทำนะครับก็ นัดก่อนนะฮะพวกรถพวกนี้เพราะว่ารถพวกนี้มันค่อนข้างใช้เวลานะฮะเราจะไม่รีบนะฮะทำรีบแล้วมันไม่ดีนะฮะ บางครั้งก็ต้องมีการทดสอบทดลองไล่ขับลอง นะครับ กว่าจะส่งงานกันได้ก็เย็นนะฮะแต่บางคันง่ายก็ง่ายนะบางคันมัน รถสมบูรณ์มาก็โอเคอะแป๊บเดียวก็จบแล้วนะครับ จะลองดูจอดเจอ กิฟ นิ่งๆ เดินเบานิ่งๆ800 773นี่700กว่ารอบนิ่งๆนะครับเปิดแอร์ไม่สั่นนะขับเบาประหยัดน้ำมัน โอ้ครบขนาดนี้ ชัดเจนเลยนะครับ แต่พวงมาลัยไม่น่าจะใช่ของรถคันนี้เฮ้ยคันนี้เหรอวะพวงมาลัยเพิ่งเคยเห็น อ๋อพวงมาลัยรถรุ่นนี้มีแบบนี้นะผมไม่เคยสังเกตโอเค อ่ะจบคลิปครับสมบูรณ์